ตัดแล้วเดี๋ยวแทงยอดใหม่ขึ้นพร้อมกันนะคะ เพราะว่าต้นมันติดแล้ว นะ มันก็จะเหมือนพวกนี้แหละค่ะ แต่ว่านี้คือ ต้นต่ำแล้วก็เลยไม่ตัด ถ้าตัดแล้วมันก็จะขึ้นใหม่แบบนี้นะคะ เนี่ย ก็จะขึ้นใหม่แบบนี้ในระดับเดียวกันน่ะ ให้มันขึ้นใหม่พร้อมกัน ตรงกอไผ่นู่นนะคะ ก็จะเป็นสระน้ำ สระที่เราเพิ่งขุดปีนี้แล้วค่ะ ยังไม่ได้หาปลามาลงเลยนะ เดี๋ยวจะต้องไปขอ ไปขอพันธุ์ปลาจาก สระนาแต แม่สาวว่าไปขอปลาตะเพียนไข่มาดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะเลี้ยงปลาอะไรดี เลี้ยงปลา ปลาตะเพียนไปก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกทีจะหาปลาอะไรมาลง สระแม่มันลึกเป็นประมาณแบบเออเขาเรียกว่าอะไรลึกก้นหวด มันลงยากนะ จะเลี้ยงปลาอะไรดี หรือว่าจะเลี้ยงตรงมันตรงที่พื้นที่ที่มันเป็นทุ่งนาดี ทุ่งนาไม่ได้ทำนานะคะ มีนาอยู่ตรงนี้แปลงหนึ่ง เราไม่ได้ทำนา ตอนแรกก็กะจะลงหญ้าค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะทำอะไรทันได้บ้าง ทำทำทันไหม ว่าจะลงหญ้าแพงโกล่า งานก็เยอะมาก ต้องไถคาดตีดินดีๆให้เละๆ แล้วก็หญ้าแพงโกล่ามาหว่าน ไม่ใช่เม็ดพันธุ์นะคะ จะเป็นท่อนพันธุ์แบบ สับๆนะ ถ้าใครรู้จักหญ้าแพงโกล่าก็จะรู้ว่ามันเป็นแบบเส้นเล็กๆ ไว้เลี้ยงสัตว์ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นนา จะเป็นแปลงนา ประมาณเกือบสองไร่ค่ะ ตรงแปลงนานี้นะคะ เลยแปลงนาขึ้นไปก่อนถึงกอไผ่ก็จะเป็นสวนหวายเรา ที่พ่อตัดหญ้าวันก่อนนั่นนะคะ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นสวนหวาย นะ เลยแปลงนาขึ้นไปถึงกอไผ่ก็จะเป็นสวนหวาย หลังกอไผ่ก็จะเป็นสระ ผ่านสระไปก็เป็นสวนหวายอีกนะ หวายแล้วลงที่นี่สามพันต้นนะคะ จุดละพันต้นประมาณ โดยประมาณนะคะ เก้าร้อยต้นพันต้น ถ้าตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าตรงเนี่ย ตรง ต่อจากสวนกล้วยฝั่งนี้ลงพันสอง ข้างบน ลงจุดละเก้าร้อยสองจุดก็ รวมจะเป็น สามพันพอดี นะ จะเป็นสามพันต้นพอดี เพื่ออนาคตค่ะทุกคน ที่นี่คือบริษัทของเรานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
ห้ามเหยียบทรัพย์สินห้ามทำทรัพย์สินเขาเสียหายนะครับเนาะอย่าไปเหยียบนะต้นทุเรียนเนี่ยหลายบาทนะอ่าอะไรอีกนะหวายหวายอะไรพี่
น้ำขาว
หวายหนามขาวทุเรียนหมอนทองอ่ะ
อืม
ที่นี่ปลูกปัดกันเลย
น่าจะหมอนทองค่ะก็เป็น
น่าจะ
เอฟ ซี ส่งมาให้ก็เลยปลูก
อ๋อเหรอผมนึกว่าซื้อมาปลูกเอง ป่าแห่งชาติป่าดงภูพานนะครับก็อยู่ในความรับผิดชอบของกรมป่าไม้เพราะฉะนั้นกับผมเนี่ยและฐานะเจ้าพนักงานทั้งหมดเนี่ยขอใช้อำนาจความเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่เข้าไปทำการตรวจสอบนะครับโดยที่จะให้ทางพี่สาวิตรีนะเป็นผู้นำชี้ให้ว่าพื้นที่ที่ที่สาวิตรีทำกินเนี่ยอยู่บริเวณไหนบ้างก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแบ่งอย่างนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผมที่สปตส อ่าแล้วก็หัวหน้าหน่วยหัวหน้าหน่วยพื้นที่นะเดี๋ยวเดินกับผมจะไปกับพี่สาวิตรีเพื่อเพื่อให้พี่สาวิตรีชี้ว่าพื้นที่หมุดของตัวเองที่เป็นแปลงทำกินของตัวเองเนี่ยอยู่แค่ไหนนะเดี๋ยวทุกจุดเลยนะแรกที่สองเดี๋ยวแบ่งคนที่ขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บข้อมูลหน่อยว่าเราปลูกอะไรบ้างจำนวนกี่ต้นได้ไหมฮะได้นะแต่เจ้าหน้าที่ฮะทำด้วยความระมัดระวังนะห้ามเหยียบทรัพย์สินห้ามทำทรัพย์สินเขาเสียหายนะครับเนาะอย่าไปเหยียบนะต้นทุเรียนเนี่ยหลายบาทนะอ่าอะไรอีกนะหวายหวายพันอะไรพี่
น้ำขาว
หวายหนามขาวทุเรียนหมอนทองเหรอ
อืม
ที่นี่ปลูกพันอะไร
น่าจะหมอนทองค่ะก็เป็น
น่าจะ
เอฟ ซี ส่งมาให้ก็เลยปลูก
อ๋อเหรอผมนึกว่าซื้อมาปลูกเองอ่าหมอนทองแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกกล้วยกล้วยกล้วยน้ำว้านะโอเคถ้างั้นผมจะขอให้ชุดพิทักษ์ภัยสองนายชุดปฏิบัติการพิเศษสองนายหน่วยพื้นที่สองนาย ร่วมกันเก็บพันไม้ว่ามีทั้งหมดกี่ต้นนะครับ อ่าแล้วก็เหลืออีกอ่าชุดชุดชุดใครเอาโดรนมามั่งอาเจสเก่งเอา